สะสมพบประเสริฐสุดเดือด ถามไปยังไทยลีกแล้ว หลังผู้ตัดสินให้ประตูบุรีรัมย์ในจังหวะก้ำกึ่งล้ำหน้า แม้มี VAR ความเคลื่อนไหวหลังเกมการแข่งขันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะชลบุรี FC ไป 2-0 เก็บเพิ่มเป็น 45 คะแนน รั้งจ่าฝูงยาวๆ นำฉลามชลรองจ่าฝูง 11 คะแนน ในศึกรีโว่ไทยลีก 2022-2023 นัดที่ 17 เกมนี้มีดราม่าที่ผู้ตัดสินให้ประตูขึ้นนำ 1-0 กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในนาทีที่ 42 จากศุภชัย ใจเด็ด แต่มีความก้ำกึ่งว่าจังหวะเปิดมาให้เจ้าอาร์มยิงจะอยู่ในลายล้ำหน้า ผู้ตัดสินที่ 1 ในสนาม
1
ศิวกรภูอุดม พูดคุยกับผู้ตัดสินในห้อง VAR ปรากฏว่าให้เป็นประตู
แต่
แต่ไม่มีการตีเส้นว่าศุภชัยล้ำหรือไม่ล้ำหน้า โดยโค้ชเตี้ยได้กล่าวว่า ก็ไม่เห็นมีอะไร ก็แค่แพ้ โลกไม่ได้แตกซะหน่อย ก็โอเค แต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องไปฝากถึงสมาคมฟุตบอล และไทยลีกด้วยว่า ลูกแรกมันเกิดอะไรขึ้น โอเคว่าภาพบางภาพมันก็ไม่ชัด แล้วเส้นที่จะต้องตีสำหรับการเช็ค VAR มันหายไปไหน พอเสียประตูในช่วงสำคัญ ต้องยอมรับว่าเราทำหน้าที่เป็นตัวอิจฉาเต็มที่แล้ว บุรีรัมย์เขาเสริมทีมไประดับเอเชียแล้ว แต่ว่าความใสสะอาด ความสง่างามในชัยชนะ มันควรต้องมี ก็ถึงบอกแพ้ไม่เป็นไร คุณแพ้ทีมที่ดีกว่า จะไปอายทำไม แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพยายามคือ ผมไม่อยากให้บุรีรัมย์ชนะชาวบ้านชาวช่อง
ไป
แล้วก็มีข้อครหาไง